สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการตั้งประเรียนพระภิกษุและสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชาและวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าณชานหน้าพระอุโบสถ จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการท้ายที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการธงทิศที่หน้าธรรมาศิลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดยศประเรียนแด่พระภิกษุและสามเณรที่สอบได้ประเรียนธรรมเก้าประโยคและหกประโยคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามร้อยสิบเก้า รูปและประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยสามสิบแปด รูปรวม ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รูป แล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถา พร้อมกันนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็ก วันวิสาขบูชามีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยต่อมาได้ว่างเว้นไป จนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมีพระราชดำริให้ฟื้นฟูการบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาขึ้นใหม่แบ่งเป็นสองวันคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการฝ่ายหน้าและวันแรมหนึ่งค่ำเดือนหกสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารฝ่ายใน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวมการพระราชกุศลวิสาขบูชาทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในเข้าด้วยกันเป็นพระราชพิธีต่อเนื่องกันสองวันคือวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกเป็นพระราชพิธีทรงตั้งปรริญญาและวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเป็นพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา สำหรับพระราชพิธีทรงตั้งปรริญญาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีพระราชทานพัดยศแด่พระภิกษุสามเณรตามชั้นปริญญาที่สอบไล่ได้ณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีทรงตั้งปริญญาในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีทรงตั้งปริญญาพระราชทานพัดยศแด่พระภิกษุสามเณรเฉพาะที่สอบได้ปริญญาธรรมสามประโยคหกประโยคและเก้าประโยค ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชบัณฑิตยสภาจัดประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กหนังสือเรื่องใดที่ได้รับการตัดสินให้ได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์พระราชทานในวันวิสาขบูชาเป็นราชประเพณีสืบมาจนถึงปัจจุบัน เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานายกสภามหาวิทยาลัยนเรศวรและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนเรศวรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาศาสตร์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยเฉพาะในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์อาทิ รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการเข้าถึงพื้นที่และค้นหาเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยง ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลคันแรกในประเทศไทย ที่มีระบบ เอ ไอ ที่ทันสมัย เพื่อนำไปใช้สนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ รองรับการส่งข้อมูลการวินิจฉัยผู้ป่วยผ่านสัญญาณระบบ ห้าจี ช่วยให้แพทย์สามารถมองเห็นภาพเอ็กซเรย์ผ่านจอมอนิเตอร์ เพื่อวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้น รวมทั้งมีเครื่องเอ็กซเรย์แบบพกพาสามารถนำไปใช้ตรวจในภาคสนามได้ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเชิงรุกในโรงพยาบาลสนาม และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครอบคลุมทางด้านการทหาร การศาสนา การต่างประเทศ การอนุรักษ์ธรรมชาติ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และการดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ของประชาชน ทรงมีพระปรีชาสามารถในการใช้ภาษาเป็นอย่างดียิ่ง ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ดังจะเห็นได้จากพระราชกรณียกิจที่ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่บุคคลสำคัญ และคณะทูตานุทูตจากประเทศต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รวมทั้งพระราชทานพระราชดำรัส อันเป็นที่ประทับใจแก่ประชาชนอย่างยิ่ง
Century. And Alan, yes, for, for thank you for making time.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชาซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชากรุงพนมเปญในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศและประชาชนชาวกัมพูชา หม่อมฉันเชื่อมั่นอย่างแน่แท้ว่าประเทศไทยและกัมพูชาจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเช่นที่ผ่านมาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านให้แน่นแฟ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของทั้งสองประเทศในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนางคาตาลินโนวักในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฮังการีคนใหม่ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประธานนางคาตาลินโนวักประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฮังการีกรุงบูดาเปสต์ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฮังการี ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อความสำเร็จและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวฮังการี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงนี้มีความสำคัญยิ่งต่อประเทศของเราทั้งสองเนื่องจากเป็นวาระครบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับฮังการี ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพที่มีมายาวนานและความร่วมมือกันอย่างกว้างขวาง จะเจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการพิเศษเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องอโรคยปณิธาน เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร มีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระพุทธสิหิงค์และพระราชทานเข็มเกียรติคุณวันอนุรักษ์มรดกไทยแก่ผู้อนุรักษ์มรดกไทยดีเด่นและผู้สนับสนุนการดำเนินงานด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ปลื้มปิติและสำนึก
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในพระมหาพิพิธภัณฑสถานแห่ง
จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระที่นั่งศิวโมกขพิมานทรงเปิดนิทรรศการพิเศษเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อง อโรคยปณิธานหมายถึงความปรารถนาที่จะให้ปวงมนุษยชาติพ้นจากโรคนำเสนอหลักฐานและความรู้เกี่ยวกับโรคภัยที่ปรากฏร่องรอยบนแผ่นดินไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน สอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประกอบด้วยหัวข้อมนุษย์กับโรคภัยนำเสนอเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยของมนุษย์โรคภัยของมนุษย์จากหลักฐานทางโบราณคดี นำเสนอโรคต่างๆที่พบบนผืนแผ่นดินไทยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบัน อ้างอิงจากหลักฐานทางด้านโบราณคดี ภาพจิตรกรรมฝาผนัง จารึกและบันทึก ศาสตร์แห่งการรักษานำเสนอแนวทางการรักษาโรคที่มีวิธีอธิบายสมุฏฐาน และวิธีบำบัดโรคมากกว่าหนึ่งวิธีได้แก่ ศาสตร์ด้านความเชื่อ ศาสตร์ด้านการแพทย์แผนไทย และศาสตร์ด้านการแพทย์แผนตะวันตก และสังคมระดมปัญญาสู่ชีวิตวิถีใหม่ นำเสนอการจัดการวิกฤตโรคระบาดในสังคมไทย ให้ผ่านพ้นจากโรคร้ายด้วยพลังของทุกภาคส่วนในสังคม โบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่นำมาจัดแสดงเช่น จารึกวัดอโศการาม คัมภีร์ธาตุพระนารายณ์หรือตำราพระโอสถพระนารายณ์ร่วมยา หรือกระเป๋ายาของหมอหลวง ประติมากรรมฤาษีดัดตน ท่านหินบดยา ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการพิเศษได้ระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังหมู่พระวิมานทอดพระเนตรนิทรรศการถาวร ประณีตศิลป์สยาม หมู่พระวิมานเดิมเป็นที่ประทับของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด พระราชทานพระที่นั่งภายในพระราชวังบวรสถานมงคล จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนคร และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการปรับปรุงอาคารในหมู่พระวิมานเป็นห้องจัดแสดงนิทรรศการพิเศษจำนวน สิบสี่ ห้อง แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาทิ พระที่นั่งอิสราวินิจฉัย จัดแสดงสถาปัตยกรรมวังหน้า พระที่นั่งวายุสถานอมเรศ จัดแสดงพระแท่นและพระโทน พระที่นั่งพิมุขมนเทียม จัดแสดงราชยานคานหาม พระที่นั่งทักษิณาภิมุข จัดแสดงเครื่องมหรสพ และการละเล่นทั้งนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์ พระที่นั่งปัจฉิมาภิมุข จัดแสดงเครื่องโลหะศิลป์ พระที่นั่งปฤษฎางคพิมุข จัดแสดงสัปปคับ หรือยานพาหนะ เครื่องประกอบพระอิสริยยศ มุกเด็ดจัดแสดงเครื่องไม้แกะสลัก เครื่องไม้จำหลัก ภูมิปัญญาช่างไม้โบราณ พระที่นั่งอุตราภิมุข จัดแสดงภาพในราชสำนักสยามของพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายหน้าและขุนนาง พรหมเมธาดาจัดแสดงศิลปะเครื่องมุกในราชสำนัก และเครื่องมุกต่างๆ ซึ่งเป็นภาชนะเครื่องใช้ของชนชั้นสูงหรือขุนนาง พระที่นั่งบุรพาภิมุขจัดแสดงเครื่องสัตราวุธโบราณทั้งปืนและมีด ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการถาวรได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคใต้ ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเป็นวันที่สอง เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า ค่ายเสนานรงค์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนและทำหมันสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่ภาคใต้ ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน โดยทรงงานร่วมกับคณะสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่โปรดให้คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสงขลาเทศบาลเมืองคอหงส์ คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ดำเนินกิจกรรมออกหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่อย่างเต็มรูปแบบทั้งการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์การผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว แบ่งเบาภาระของเจ้าของสัตว์เลี้ยงตลอดจนควบคุมการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่จังหวัดสงขลาอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ตามแผนงานภายใต้โครงการระยะที่สองระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มุ่งเน้นการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศ การบริหารจัดการประชากรสัตว์เลี้ยงอย่างเป็นระบบทั้งการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าการสร้างความมีส่วนร่วมของประชาชนและการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามแนวชายแดน ด้วยมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนตามแนวทางขององค์การอนามัยโลก โดยวันนี้มีประชาชนนำสุนัขและแมวไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวม หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตัวและได้ผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัว นอกจากนี้ยังโปรดให้ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อช่วยเหลือในด้านการรักษาพยาบาลป้องกันโรคส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัย ตลอดจนส่งเสริมสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน โดยวันนี้มีประชาชนเข้ามารับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไปรวม หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่ที่พบอาทิโรคระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อโรคระบบทางเดินอาหารโรคเกี่ยวกับระบบประสาทและโรคเกี่ยวกับดวงตา ในการนี้พระราชทานพิเศษ พระราชทานสัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับการทรงงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน
พวกเรา รู้ว่าชาวบ้านเนี่ยเขารัก สุนัขหรือแมวนี่เหมือนลูก อ่า อันนี้หนูเข้าใจดีเลยค่ะ เพราะหนูมีหมาเหมือนกัน แล้วหนูก็รักเขามาก เพราะฉะนั้นนี่ เอ่อ สิ่งที่พวกเราทำนะ ทำ อ่า เรารักษาสุนัข แต่ มันสะท้อนไป ที่ ใจ ของเจ้าของสุนัขด้วย ถ้าเราทำดี และสุนัขเขาหายป่วย ก็ เป็นการที่เราทำบุญสองต่อค่ะ และพวกเราที่มา ทุกคนเนี่ย เราไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยง ไม่ได้อะไรเลย ทุกคนมานี่ มาด้วยความ ตั้งใจดีอย่างเดียวค่ะ พวกเรา
พร้อมกันนี้ยังทรงห่วงใยในสุขภาพอนามัยของประชาชน
ทั้งหมอคน ทุกข์ด้วยกัน
ทุกครั้งที่เสด็จไปทรงงานในพื้นที่ตามภูมิภาคต่างๆ
แต่พวกเราทุกข์ แล้วเราก็ ของประชาชน
จะโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการแก่ประชาชน
ที่ได้ดี ที่ สง่างามมาก คือ ออกมาอย่างนี้นี่ หนูเอง ก็ไม่ได้ดูเฉพาะสัตว์ ดูคนด้วย ว่าชาวบ้านนั้น อ่า แล้วเราก็เก็บสถิติไปด้วยว่า ชาวบ้านที่มาหน่วยคน อ่า หน่วยคนนี่อาจารย์นิธิมหานนท์เป็นผู้ที่มาช่วยดูแล ก็ อ่า ได้รักษาคนที่เป็นโรคหนักๆหลายคนค่ะ เพราะฉะนั้นนี่เรา เราดูรอบหมดเรื่องการสาธารณสุข ตั้งแต่คนจนถึงสัตว์ และทุกอย่าง หนูก็เน้นอีกทีว่า พวกเราทำด้วยใจค่ะ พวกเรา ทั้งหมอคน
จบข่าวในพระราชสำนักกันนะครับ กลับไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณวันวิสา ผมจิรนัยมีชัย สวัสดีครับ